คือเริ่มเลย เริ่มเลยนะ Welcome ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jenniechira and the Baby นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมา full stream เปิดห้องของลูกเราแล้วนะคะ นี่ก็คือห้องที่เรา renovate ตอนแรกจำได้ไหมที่เราปูพื้นใหม่แล้วก็ปูวอลเปเปอร์ใหม่นะคะแล้วก็มันจะมีกลิ่นช่วงหนึ่งใช่ปะแล้วเราก็แบบทิ้งไว้ประมาณ 2-3 เดือนเลยแล้วตอนเนี้ยน้องก็ใกล้แล้ว เราก็เลยแบบเริ่มจัดของมากขึ้นนะคะ ตอน renovate เนี่ย เราใช้ งบประมาณในการทำเนี่ยทั้งพื้นแล้วก็ปูวอลเปเปอร์ใหม่ เพราะว่าพื้นเรามีปัญหาตรงที่มันเป็นเชื้อราเนาะมันเกิดจากความชื้น เพราะว่ารอบๆบ้านเรามีต้นไม้แล้วก็มีสปริงเกอร์นะคะ จริงๆทุกคนต้องระวังกันด้วยนะคะ เรื่องนี้แบบเช็คกันดีๆอะไรอย่างงี้เนาะมันใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะตากล้องวอลเปเปอร์กับพื้นรวมกัน
80,000แล้วกัน
80,000 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็คือตัวคอกตอนแรกที่เราไปเลือกเนี่ยมันก็จะมีอยู่2ยี่ห้อดังๆเนาะก็คือแบบโฮโยกับเกโก้ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเราไปเหยียบแล้วก็แบบสัมผัสจริงๆแล้วอะรู้สึกแบบ ชอบโฮโยก็เลยแบบถอยโฮโยมา ซึ่งตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่ที่สุดของโฮโยนะคะ ก็คือ Signature 32 S32 นั่นเอง ก็ใหญ่มากใหญ่มากทุกคนแบบอยู่ได้ทั้งครอบครัวในเนี้ย <laughs> แล้วก็สีอะเราใช้เป็นสีเบจแล้วก็มีสีขาวเนี่ยนะคะ มันเข้ากับห้องโดยรวม ถ้าทุกคนดูจากห้องมันก็จะเป็นแบบ สีออกครีมครีมน้ำตาลน้ำตาลเนาะ ห้องเด็กก็จะต้องไม่มืดเกินไปเนาะ เพราะว่า จริงๆแล้วสีของห้องมันส่งผลต่ออารมณ์ด้วยนะคะ อย่างเช่นแบบ ถ้าเราเข้าไปอยู่ในห้องที่มันแบบสีแสบตาอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกร้อนใช่ปะแต่อย่างสีมืดไปมันก็จะรู้สึกแบบมันว่ามันดูหดหู่เนาะ อันนี้มันก็เลยแบบสีกลางๆแล้วก็เป็นสีที่สว่างค่ะ แล้วก็เขาจะแถมหมอนมาให้ด้วย แล้วก็ไฮไลท์คือตรงเนี้ยมันหายไปแล้วด้วย คือตรงป้ายเนี้ยเขาจะสลักชื่อให้ตอนแรกเขาบอก เขาจะปักชื่อลูกเราให้นะคะ แล้วก็สามารถเลือกฟอนต์เลือกสีได้ ก็ปักบนในนี้มารูนั่นเอง แล้วในห้องก็ต้องขาดไม่ได้ก็คือโซฟานะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะแขกมาเยี่ยมหรือว่าแบบเรานั่งกันเองเนาะ แบบก็ต้องมีโซฟาให้ผู้ใหญ่นั่ง เราไม่ได้ซื้อใหม่นะคะ เพราะว่ามีอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว เป็นแบรนด์ <laughs> มันเป็นไฟฟ้าทุกคนมันสามารถเลื่อนได้เห็นไหม มันก็จะชิลๆแบบปรับนอนได้เลย แล้วก็มาถึงเตียงของลูกนะคะ ซึ่งยี่ห้อนี้ก็คือ Sanoscot ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อแบรนด์ถูกหรือเปล่าเตียงนี้ก็จะสามารถปรับได้หลายรูปแบบเช่นกันนะคะ แบบถ้าน้องโตขึ้นก็สามารถปรับเตียงให้ ต่ำลง หรืออนาคตปรับเป็นโซฟาให้ลูกหรือว่าจะเป็นโต๊ะให้ลูกก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็คือตู้ที่เคยถ่ายแหละที่ได้จากอีเกียเนาะเราก็ไปเลือก custom เอาเองเลยว่า จะเอาบานสีนี้อย่างเงี้ยคือมัน custom ได้หมดเลย แล้วก็ตอนนั้นรู้สึกจะบอกราคาผิดด้วยแหละ เพราะว่าเราซื้อมา3ชิ้นรวมกับอันนี้ อันนี้เราเก็บเป็นตู้แบบอเนกประสงค์ หลักๆก็จะเป็นแบบของที่ลูกยังไม่ได้ใช้แต่ว่าอยากจะใช้เร็วๆนี้ หรือจะเป็นของที่เอาออกไปข้างนอกก็คือแบบกระเป๋าพกพาไปอุ้ม แล้วก็มีแบบมุ้งติดรถเข็น แล้วก็พวกจานชามอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็แบบบิ๊บช้อนเชิญอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนที่นอนพกพาอันนี้ได้แถมมา <laughs> ตู้ยา อันนี้ก็จะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ของลูกที่ทิ้งไว้ อุ้ยคุณทุกคนรู้ป่ะนี่คือเครื่องที่เรียกว่า white noise คือเราอะจะให้ลูกเราอะฟังเสียงท้องฟ้าทะเลภูเขาน้ำลำธาร เขาก็จะเป็นคนที่จิตใจสงบมากๆเลยนะคะ ใช่ป่าวะ หรือว่าทำให้เขาเกี่ยวกับสมองอะไรสักอย่างนี่แหละว่าให้เขาสามารถนอนยาวได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เป็นผ้าอ้อม แล้วก็ที่นอนนี้ก็ที่นอนเป็นผ้าอ้อมเองแล้วก็เด็กเนาะก็ต้องมีรถเข็นแล้วก็ซื้อมาพร้อมเลย แล้วก็อุปกรณ์ก็คือใดๆคุมสีมากๆ เพราะว่าคุณพ่อแบบคัดสรรพิเศษมากๆค่ะว่าจะต้องคุมสี อันนี้คือตู้ที่ไว้เปลี่ยนผ้าอ้อม เราก็เลยเอาตัวที่มันเป็นอย่างเงี้ยซื้อมาจากอีเกียเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอามาแยกใส่ในลิ้นชักมันจะได้เป็นระเบียบขึ้น แล้วก็มาใส่แพมเพิร์สของ newborn เลย แล้วก็ชั้นต่อไปก็เหมือนกัน ก็จะมีกล่องนี้แยกเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้จะเป็นผ้าห่อตัว ผ้าห่อตัวก็คือไซส์ใหญ่สุดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าแบบที่ไว้คลุมไหล่อะทุกคนนึกภาพออกไหมว่าอุ้มลูกอย่างเงี้ยแล้วลูกอยู่ตรงไหล่เราอะผ้าพันไหล่ ส่วนอันนี้ก็คือเป็น napkin ของลูกนะคะเป็นคนชายปะล่ะผ้าเช็ดปาก <laughs> ชั้นต่อไปเราก็เก็บพวกแบบว่าผ้าเช็ดตัว แล้วก็อันนี้ก็คือผ้าคลุมให้นมของคุณแม่ค่ะ ผ้าคลุมให้นมแล้วก็มีไม่ได้เยอะเนาะแบบหลักๆก็เอาไว้ใช้ไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายเลยก็จะเป็นสต็อกพวกของสำลีเพราะว่าตรงนี้ก็จะใช้อยู่กับรถเข็นเยอะเนาะพวกกระปุกเนี้ยก็ต้องเอาพวกสำลีออกมาใส่ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศ ห้องเด็กก็ต้องมีเครื่องฟอกอากาศเพราะว่าเด็กจะ ได้ไม่แพ้ฝุ่นหรือว่าห้องมันไม่ควรมีฝุ่นเยอะอะเนาะถ้าที่แนะนำอีกตัวก็คือกล้องวงจรไว้ดูลูกเนาะตัวนี้ก็จะคือสามารถส่งเสียง คุยกันได้ถูกไหมคะ
ไม่ใช่
อ้าวตายแล้วรุ่นนี้คุยกันไม่ได้ อันนี้ดูได้แค่ภาพ ถ้าทุกคนเห็นคือห้องมันเรียบร้อยมากใช่ไหมคะ เพราะว่าจะมีการนำบล็อกมาเก็บนะ คือถ้าคนเห็นทั่วไปเขาก็จะเอาของเล่นเก็บตามลิ้นชักใช่ปะคุณพ่อมารู้ไม่ได้นะคะ ต้องเก็บตามกล่อง ส่วนตัวนี้ก็คือห้ามวางของนะคะ ต้องวางของตกแต่งค่ะ แล้วก็จะมีตู้นี้ เป็นตู้สต็อกจริงๆ ก็จะมีพวกทิชชู่เปียกแล้วเราก็ใช้หลากหลายยี่ห้อมากเลยไม่ได้แบบจำกัด แล้วก็เป็นพวกสบู่อาบน้ำเกี่ยวกับเครื่องอาบน้ำแต่งตัวแป้งเปิ้งครีม ยาต่างๆ แก้ผื่นแก้คัน ส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นน้ำยาถูพื้น สเปรย์แอลกอฮอล์อเนกประสงค์ใช้ฉีดของเล่นใช้ฉีดคอกใช้ฉีดจานชามอาหารได้หมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็ใช้ทำความสะอาดขอบใช่เนี่ยจะเป็นเหมือนสเปรย์แบบฉีดทั่วห้องเช็ดเฟอร์นิเจอร์ได้หมดเลย แล้วก็ข้างบนจุดนู้นก็คือจะเป็นซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็น้ำยาล้างจานจัดเป็นหมวดหมู่เลยเนาะเพราะว่าหยิบใช้งานก็ง่าย แล้วก็ห้องก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับห้องจริงๆ ห้องลูกอะ่ะมีอยู่2ห้อง ห้องนี้คือห้องข้างล่างก็คือจะใช้สำหรับเลี้ยงน้องมารุในตอนกลางวันนะคะ แล้วก็เผื่อแขกเขิบมาเยี่ยมก็เลยเราจัดเต็มมากอันเนี้ยใหญ่มาก ประมาณนี้ส่วนอีกห้องนึงเป็น EP ต่อไปแล้วกันเนาะแล้วถ้าใครแบบมีคำถามอะไรก็ Commment ถามกันได้นะคะ ว่าแบบซื้ออันนี้ที่ไหนยังไงจัดสต็อกอย่างนี้ยังไงคืออุปกรณ์ของเด็กมันเยอะมากทุกคนมิวก็ศึกษากันเยอะมากจริงๆ จนแบบมันได้เท่านี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับพ่อๆแม่ๆมือใหม่นะคะ แล้วก็หากใครมีคำแนะนำอะไรก็สามารถบอกได้เหมือนกันนะ แบบ Commment กันเพราะมิวอยากแบบอ่านตอบหมดเลย แล้วก็สุดท้ายแล้วให้คุณพ่อเป็นคนพูดบ้างนะคะ
ให้กดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดแชร์กด subscribe ให้ใครคะ
ให้เมียผมด้วยครับ
<laughs>